ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาคุยกันนะครับก่อนหวยออกนี่ก็ได้เดี๋ยวหลังหวยออกก็จะมาคุยกัน จากมันสิมาบ่มากับบ่ฮู้นะครับ ก็คือ เลขล่างนะครับ เลขล่าง <coughs> ผมให้ไปกับหลายตัวพอสมควรนะครับ ที่นี่ว่าผมสิมา มาคัดเน้นให้อีกเทื่อนึงนะครับ กะว่าถ้าว่าเน้นก็บ่ได้ว่าเน้นไปได้ดอกว่า นะ อ่าให้จัดไปที่อ่าหกตัวนี้นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมาบ่มาคือกันนะครับ ที่จริงผมก็ว่าสิเน้นไปที่เก้าศูนย์นะ เน้นไปที่เก้าศูนย์ตัวเดียว แต่ที่นี่พี่น้องอย่าลืมว่า หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างที่ผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยมันเป็นเลขคู่นะ สิบล่างคู่ขี้นี่ นะครับ มันได้เลขคู่นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับได้เบิดศูนย์ สอง สี่ หก แปด ก็เลือกบ่ถือคือกันนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด บ่ฮู้ว่าตัวใดสิมานะครับ อาจจะมาเป็นเลขสองบ่ แต่เกิดว่าคิดว่ามามาอ่าก็เลขสองแต่ที่นี่ไอ้สูตร <coughs> สูตรอ่าเด่น เด่นล่างเท่านี้มันมันส่วนมากมันสิมาน้ำกันหน่อยนะครับมันสิบ่มาน้ำกัน ไม่มาด้วยกันนะครับศูนย์ หนึ่ง สองสูตรที่หนึ่งก็เด่นศูนย์ หนึ่ง สองสูตรที่สองก็เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง มันไม่มาด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าจะลดต้นทุนลงมาหน่อยก็ตัดพวกนี้ออกซะนี่นี่ นะครับ หรือว่าตัวตัดมันที่ออกก็บ่รู้คือกันนะครับเพราะฉะนั้นเลขล่างนะครับ ให้เด่นไปที่ แปด เก้า แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง เพราะว่ามันเด่นอยู่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ มันเด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สองสำหรับเลขล่างนะครับ เลขบนก็เอาตามนี้นะครับ นะ สาม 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 หก สาม แปด ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด แปด หก ศูนย์ หก แล้วก็หก แปดนะครับเป็นเลขบน เลขบน เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งเบิดก่อน อ่า นะเลขบนก็ตามนี้ ที่นี่ สาม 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 หก สาม แปดนี่พี่น้องอย่าลืมว่ามันอยู่ในสูตรหาเจ็ดนำนะครับ สาม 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 หก สาม แปดนะครับ ห้า แปด หก แปดมันอยู่ในสูตรอ่าสูตรหาเจ็ด แล้วผมตัดจาก จากดับ นะ มันจะเหลืออยู่ สาม หก แปดเป็นหลักสิบหลักหน่วยก็เป็นเหลือหกกับแปดนะครับ มันก็เลยได้สูตรนี้ออกมานะย่านพี่น้องลืม หรือพี่น้องบางคนก็บ่เอาตามผมก็ได้ นะหรือว่าจะเอาสูตรหาเจ็ดเป็นหลัก นะครับ อืมอันนี้เป็นการตัดตามแต้มนะครับแต้มก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนแรกผมสิตัดสาม สามออกแต่ คำนวณไปคำนวณสาม สามก็ตัดบ่ได้นะครับเอามาใส่น้ำกันนะ ไปใส่อีกบัดเดี๋ยวหาก่อน <laughs> อันนี้เป็นสามตัวนะครับ มันสิมาจากชุด หรือบ่มาก็บ่รู้คือกันนะครับ ก็พี่น้องยังบ่ต้องซื้อก็ได้นะครับถ้าชอบตัวไหนก็ตัดซื้อเอานะครับ ชอบตัวไหนก็ตัดซื้อเอาไม่ต้องไปซื้อหมดนะอันนี้ผม กระจับจากแต้มจาก หลักร้อยหลักอะไรยังของมันนะครับ ก็หลายสุดพอสมควร นะ แล้วมันจะออกแถวบนพี่บ่ ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับมันบ่เข้าตามแต้มตามหยังดอกแต่ว่า มันก็งามนะ สองห้าแปดอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเมื่อคืนฝันว่าได้จับปลาอยู่ไหม ห้าแปด หกแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดแปด ว่าสิเป็นเบิ้ลเบิ้ลหนาบ่เบิ้ลอยู่บ่เจ็ดเจ็ดแปดไปสั่นบ่ นะครับอันนี้ก็เอามาให้เบิ้ง ทุกอันทุกสูตรแต่ว่าเลขก็ไปทางเดียวกันละวะ นะมันบ่ได้ไปห่างจากเก่านะครับ ก็สรุปออกมาถ้าเป็นสองตัวก็สามแปด ห้าแปด หกแปด ห้าแปดก็อยู่นี่แหละห้าแปด นะ แปดหกเนี่ยหกแปดเนี่ยสองหกแปดเนี่ยอยู่ในนี่เบิดละสองห้าแปดผมเขียนไปแล้วผมมาเขียนอีกอยู่นะ สองห้าแปดยานเบิงบ่เบิด จากสิมาจากตัวบ่มานะครับ ก็พุละเลขออกเราจังมาว่ากันอีกที่หนึ่ง หลักสิบเป็นเลขสิบล่างเป็นเลขคู่มาแล้วก็อีกอย่างอีก อืมอันนี้ก็เป็นสรุปล่างก่อนนะแล้วผมก็เอามารวมใส่กันในให้เบิ่งดูอันนี้ แล้วก็ออมสินนะครับ ออมสิน นาซิมา ให้โยงวันนี้ก็ได้ออมสิน นาซิมาตรงให้นะครับ ออมสินนี่ก็ได้ <coughs> บางเจ้าก็เอาบ่คือกันนะครับออมสินก็ได้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเบิด ญาติพี่น้องลืมนะญาติพี่น้องลืมสูตรหาเจ็ด บ่เอาตามผมก็ได้เบิ่งตามสูตรหาเจ็ดนะเบิ่งสิมาบนหรือมาล่างหรือมาตัวใดหรืออาจจะไม่มา <laughs> อืม โอเคครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเนาะ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวมื้อแลงจะจะเอ่อเดี๋ยวจังได้คุยกันนะครับเลขออกเลขถือบ่ถือก็ได้เดี๋ยวจังมาว่ากันมันมีไอ้หม่องใดผิดพลาดอิหยังประการใด หรือว่าพี่น้องมีเลขในใจก็บ่ต้องตัดนะครับ โอจานว่า ฝันเมื่อคืนได้สองศูนย์ อันนั้นได้สองหนึ่งก็ก็ซื้อไปนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าไผบ่มีตัวซื้อบ่อันนั้นอีดีกัน เลขล่างเน้นเน้นไปที่ชุดนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังพ้อกันมื้อแลงนะครับ สวัสดีครับ